ครับผมอยากจะรู้จังเลยว่าถ้าทักษิณมาเจอกับนักข่าวแล้วนักข่าวถามว่านะครับที่ทำตัวเป็นคนป่วยนะครับใส่เฝือกอ่อนใส่ปลอกคอที่คอเนี่ยเฝือกอ่อนที่คอเนี่ยแล้วก็มีผ้าห้อยเฝือกอะไรพวกเนี้ยที่แขนนะครับแล้วก็ว่าเป็นโรคนู้นโรคนี้โอ้โหวิกฤตใกล้ตายเลยนะครับวิกฤตเลยนะครับเออเอ็นเปื่อยยงเปื่อยยุ่ยบ้างอะไรมั่งก็ไม่รู้นะครับเอออะไรพวกเนี้ย ความดันสูงอะไรใกล้ตายอะไรพวกนี้ ทำไปยังไงทำไปได้ยังไงอะไรทำเนี้ยนะทำทำนองนี้นะครับ ทักษิณจะ เอาหน้าไปไว้ไหนจะตอบยังไงหรือจะตอบว่าผมไม่ได้ทำ นะครับ คือมีคนอื่นเขาทำให้แล้วเขาขอให้ทำตามเขาอะไรแบบนั้นหรือเปล่า มันจะมีความเชื่อถืออะไร เกิดขึ้นอีกไหมกับนายทักษิณมันหมดแล้วนะครับคนทำชั่วนี่นะครับก็ต้องได้รับผลชั่วมันก็น่าอับน่าอายนะครับหรือเขาไม่อายก็ไม่รู้นะ เพราะหน้าเขาเป็นสี่เหลี่ยมอาจจะเหมือนกระเบื้องเซรามิกหรือเปล่า นะ อืมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับแล้วตอนนี้นะครับจะว่าจะตัวเองจะเอาไม่รอดเลยนะครับเออ รัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็อาจจะไปกันทั้งก๊กทั้งเหล่านะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับคุณชาญชัยนะครับ อิสระเสนาเสนารักษ์นะครับ ครับจากครั้งก่อนนะครับที่คนบอกว่าโอ้ยถูกตีตกนะครับคำฟ้องไม่ได้ผลนะครับคำร้องไม่ได้ผล ผมว่าจะว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะครับ ในเนื้อคำร้องนั้นก็อาจจะมีผลที่ทำให้ศาลนะครับเอาเนื้อความนั้นไปพิจารณาคดีเพราะมันอยู่ในกฎกติกากฎกฎหมายที่ศาลต้องรับผิดชอบหรือศาลจะตั้งใจเอาเองอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่มันก็ คราวนี้นะครับหลังจากนี้นะครับ จากคราวนั้นอาจจะเป็นหมัดแย็บที่แย็บหลายๆทีนะครับตอนนี้อาจจะไม่ใช่ว่าเอ่อเป็นหมัดฮุกหมัดน็อกไม่ใช่นะครับ อาจจะเป็นการจระเข้ฟาดหางนะครับเล่นเอารัฐบาลอุ๊งอิ๊งนะครับล้มนะครับน็อกไปทั้งรัฐบาลเลยก็คือกำลังนะครับมีการฟ้องเรื่องนะครับ มาทีมงานนะครับหลายท่านนะครับ นำโดยคุณ ชาญชัยอิสระเสนารักษ์นะครับ ก็ ฟ้องเรื่องเอ่อน่าจะเป็นเอ่อกฎหมายเอ่อ หนึ่งสี่สี่หรือไงนี่นะครับถ้าพูดผิดขออภัยนะครับ ที่เกี่ยวกับ การเงินนะครับการงบประมงงบประมาณอะไรทั้งหลายพวกนี้นะครับ ซึ่งมันมีความผิดไงครับเอ่อ ความผิดนี้อาจจะยกก๊กทั้งรัฐบาลเลยนะครับ คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณที่มันมีกฎหมายว่าเอ่องบประมาณบางอย่างมัน ลดได้นะครับลดได้ตัดได้แต่เพิ่มไม่ได้อะไรพวกนี้นะเออแต่ดันไปอภิปงอภิปรายอะไรกันหลายคนหลายท่านนะครับไปเกี่ยวข้องอภิปรายไปตัดลดในงบประมาณ ที่เขาห้าม เขาห้ามตัดลดนะครับ ใครตัดลดมีความผิดนะครับ อาจจะออกกันไปทั้งรัฐบาลเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้สงสัยจะจริงนะครับเพราะว่าเออยุคของทักษิณอาจจะหมดจริงๆอย่างที่ผมพูดมาหลายครั้งนะครับ พ่อเองลูกเองนะครับ ตอนนี้ตัวพ่อเองแล้วก็ที่เด็กตัวสุดท้ายของตัวเองก็คือลูกนะครับก็คงจะไปด้วยกันเลยครับประจวบเหมาะกันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แล้วตอนนี้ก็มีเรื่องของ เออ ปราสาทตาเมือนธมนะครับนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่อีกนะครับที่จะทำให้รัฐบาลนี้ อาจจะพังแล้วก็ไปไม่ได้ด้วยเช่นกันเพราะเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกันทางดินแดนใหญ่โตนะครับ ชาวบ้านชาวช่องนะครับคนไทยเขาไม่ยอมกันนะครับเออมีการเรียกร้องนะครับ ไม่ให้ เออมีการเสียดินแดนให้กับเขมรเพราะเขมรนะครับ เขาอาจจะมีอาวุธสู้เราไม่ได้นู่นนี่นั่นเทคโนโลยีสู้เราไม่ได้อะไรต่ออะไรเครื่องไม้เครื่องมือสู้เราไม่ได้แต่เขามีผู้นำที่อาจจะฉลาดนะครับถึงจะเรียกว่าพูดง่ายๆคือกูอาจจะด้อยแต่กูก็ใช้วิธีที่ ชาญฉลาดใช้วิธีทางกฎหมายใช้วิธีทางต่างๆนานากับประเทศที่ยอมรับศาลโลกอย่างประเทศไทยและก็ประเทศที่ มีรัฐบาลที่อ่อนแอยังไม่ยอมใช้กำลังกำลังอะไรนะครับเป็นประเทศที่ ผ่อนหนักผ่อนปลนผ่อนเบานะครับอันนี้อาจจะเสียท่ากับรัฐบาลที่เขา รัฐบาลเขมรที่ อาวุธน้อยเครื่องมือน้อยแต่ว่า ฉลาดในการหาช่องทางในการที่จะเอาชนะนะครับในทางที่ตนเอง จะได้เปรียบนะครับสามารถจะสู้กันได้แบบว่าสูสีนะครับ เเขาก็อาจจะใช้วิธีเอาคนไปทำหลักฐานว่านี่เป็นของเขานะครับเอาชาวบ้านขึ้นไปเพื่อหาเป็นหลักฐานว่านี่เป็นพื้นที่ของเขาเป็นดินแดนของเขา เอาคนเข้าไปเพื่อทำมีอาการลักษณะเหมือนพื้นที่ตรงนี้เป็นของเขาเพื่อเอา เก็บภาพเก็บอะไรเป็นหลักธงหลักฐานเพื่อจะไปฟ้องศาลลงศาลโลกอะไรขึ้นมาอีกเราก็ไม่รู้นะครับเออไปเรียกร้อง ใน ในองค์กรระดับโลกอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อันนี้เราก็ต้องระวังนะครับคนไทยเรานะครับ เอ่อคนเขมรก็เป็นพี่น้องกับเราดีนะครับแต่ว่ายกเว้นนะครับ ยกเว้นเพื่อนทักษิณก็คือผู้นำของเขานะครับ ผู้นำของเขมรเนี่ยที่เป็นเพื่อนทักษิณอันนี้เราต้องยกเว้นนะคงไม่ใช่พี่น้องกันของเรานะครับเพราะเรื่องดินแดนเป็นเรื่องเด็ดขาดนะครับเป็นเรื่องร้ายเรื่องร้ายแรงนะครับยอมกันไม่ได้นะครับ ครับตอนนี้นะครับเจริญธรรมครับ